ไลฟ์สดขายเสื้อผ้า สอง ชั่วโมง เก้าสิบ ล้านบาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝนฝนคุณแม่สายไอที วันนี้นะคะ ฝนฝนก็มีเรื่องราวของแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งที่เขาไลฟ์สด สอง ชั่วโมงเนี่ย ขายได้ถึง เก้าสิบ ล้านบาทเลยค่ะ เธอคนนี้ทำได้ยังไง แล้วมีเทคนิคอะไร ก่อนไปฟังอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเอาไว้นะคะ เธอคนนี้คือ เธอคนนี้มีชื่อว่า zhang dayi ค่ะเธอคืออินฟลูเอนเซอร์หรือผู้ทรงอิทธิพลทางด้านแฟชั่นคนหนึ่งของจีนเลยค่ะ เธอเคยเป็นนางแบบมาก่อนค่ะ เธอจะโพสต์รูปลงหวยป่อทุกวัน หวยป่อก็คล้ายๆ Facebook บ้านเรานั่นเองค่ะ ไม่ใช่แค่โปรโมทชุดที่เธอใส่นะคะ แต่สถานที่และไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันถูกจัดไว้แล้วค่ะ เป็นการสร้างความรู้สึกให้คนเห็นว่าถ้าไปที่นั่นที่นี่ควรจะแต่งตัวแบบไหน จะได้ไม่ตกเทรนด์และก็เป็นการชี้นำให้ไปสู่การซื้อเสื้อผ้าจากแบรนด์ของเธอด้วยนะคะ เธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายเสื้อผ้าบนเถาเป่าตอนปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ในหนึ่งปีจะมีคนเข้ามาดูเธอถึง สี่ ล้านคนเลย ตอนปี สองพันสิบหก เธอไลฟ์ขายไป สอง ชั่วโมงมีคนดูถึง เก้า ล้านคน สอง ชั่วโมงเธอไลฟ์ขายไป เก้าสิบ ล้านบาทเลยค่ะ ตกชั่วโมงละ สี่สิบห้า ล้านบาทเลยนะคะ ทั้งปีเธอทำเงินไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เราไปดูเทคนิคการขายของเธอนะคะ ในขณะที่แม่ค้าคนอื่นๆ จะไปเหมาเสื้อผ้าโรงงานมาเป็นล็อตเยอะๆ ให้ได้ราคาถูกๆ และก็หยิบไซส์ที่ตัวเองใส่ได้มาใส่ แต่เธอทำตรงข้ามเลยค่ะ เสื้อผ้าที่เธอมาไลฟ์ขายถูกตัดมาเพื่อให้เข้ากับตัวเธอเป็นพิเศษ นั่นก็เลยทำให้เวลาที่เธอใส่จะดูเป๊ะปังมาก ส่วนลูกค้าก็จะได้รับไซส์ที่เธอเป็นแบบ แน่นอนค่ะว่าลูกค้าบางคนที่สั่งไปก็อาจจะไม่ได้ใส่แล้วดูสวยเหมือนเธอ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นการหลอกลวงลูกค้านะคะ เพราะว่าเธอใส่มันได้จริงๆ แล้วบอกสัดส่วนชัดเจน ฉะนั้นตอนที่เพื่อนๆสั่งของต้องถามแม่ค้าให้ดีนะคะ ว่ามีไซส์เราไหม เห็นไหมคะว่าต้องมีชุดที่พอดีใส่ออกมาแล้วถึงจะดูสวยค่ะ และนี่เลยค่ะ เสื้อยืด Rosso Rosso ไม่ได้ลึกซึ้งแค่สัดส่วนชายนะ แต่ยังมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดผู้หญิง เสื้อยืดผู้ชาย หรือเสื้อยืดเด็ก ถุงเท้ารองเท้า มีตั้งแต่ตัวจรดเท้ากันเลยทีเดียวค่ะ เนื้อผ้านุ่ม ตัดเย็บดี ใส่ออกไปข้างนอกหรือใส่อยู่บ้านผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อับชื้นด้วยนะคะ และก็หาซื้อง่ายมากๆค่ะ มีทั้งโลตัส บิ๊กซี เซเว่น และห้างสรรพสินค้า แต่ถ้าตอนนี้เราออกไปข้างนอกไม่ได้ เราก็สั่งออนไลน์ได้นะคะ Facebook Shopee Lazada มีหมดเลยค่ะ เรามาดูวิธีการคุยและการตอบลูกค้าของ zhang dayi กันนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณพูดว่าเสื้อตัวนี้สวยจังถ้าคนที่ดูอยู่เขาไม่ชอบ เขาก็คงจะไม่ตอบคุณแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า คุณคิดยังไงกับเสื้อตัวนี้คะ นั่นก็จะทำให้คนดูตอบคอมเมนต์เราค่ะ ว่าเขาคิดยังไง และตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าคุณพูดว่าเสื้อตัวนี้สีสวยจัง คนดูก็จะรู้สึกว่าแล้วยังไงอะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า คุณชอบสีไหนคะ ระหว่างสีนี้หรือสีนี้ นี่เป็นคำถามชี้นำคำตอบค่ะ ให้คนดูโฟกัสแค่สองสีนี้ การมีส่วนร่วมของคนดูเป็นการวัดความชอบของผู้ติดตามด้วยนะคะ และเธอก็สร้างภาพลักษณ์ใกล้ชิดกับคนดูเข้าไปอีกค่ะ โดยการโต้ตอบกับแฟนๆผ่านความคิดเห็น และก็ทำแบบสำรวจความชอบในการออกแบบเสื้อผ้าผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ กุญแจสำคัญที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จทางธุรกิจคือ เธอให้แฟนคลับของเธอช่วยเลือกผลิตภัณฑ์ให้ค่ะ เธอจะใส่เสื้อผ้าที่แตกต่างกัน และให้คนดูโหวตว่าชอบแบบไหน จากนั้นเธอก็รวบรวมข้อมูลวัสดุที่ใช้และราคาที่คนยินดีจ่าย การใช้กลยุทธ์นี้สร้างความสำเร็จให้เธออย่างมากเลยค่ะ ตอนปี สองพันสิบเจ็ด เธอออกแบบเสื้อผ้าเครื่องสำอาง เธอไลฟ์ขายลิปสติก สองชั่วโมง สองหมื่น แท่ง และตอนนี้เธอก็เป็นเจ้าของโรงงานที่มีพนักงานร้อยกว่าคนเลยค่ะ ในวันที่ทุกคนออกมาไลฟ์ขายของกันหมด คุณมองเห็นโอกาสของธุรกิจอะไรในอนาคตบ้างคะ คอมเมนต์บอกฝนฝนหน่อยนะ ฝนฝนก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ฝนฝนคุณแม่สายไอทีไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ